สวัสดีครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ในวงข้าวเนาะ
อะไรนะ
อีกหกนาทีน้ำไปเนี่ย
น้ำไม่มีเจ้าของเอาไปเลยเอามาเมื่อกี้นี้
หนูอยากกินตำแจ่ว
ได้
เห็นเหมือนป้าแตนมานะครับผม
ไอ้แมวไอ้แมวมาแตนมาไอ้แมวไอ้แมวเอ้ย
อิ่มไหมครับ
ครับผมก็กินประมาณนี้ท่านมารับจับๆแล้วกันแล้ว
ลุงพันธุ์อิ่มผมก็อิ่มนะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ผมไม่น่าผมกินแทนเลยเนาะ
คุณป้ามาบ่ได้ข่าวว่าคุณป้ามาบ่
ครับก็เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง
กินข้าวป้า
ได้พี่เขาได้ทำยาโต๊ะมีเรื่องต้องเคลียร์
ลุงจิมมีเรื่องจะเคลียร์ลุงจิม
โดนแล้วเจ้าน่ะ
ทำคลิปอะไรไม่ถามไม่ไทย
ผมรู้แล้วเรื่องอะไร ผมรู้แล้ว เอาเดี๋ยวไปนั่งเคลียร์กันกับป้ากัน
เคลียร์ ข้าวเนาะป้าเนาะ
ดังไฟนะใครดังไฟไหม
โอ้ดังไฟ
กี้ปูป่ะ
เขาไม่จะถีมาแล้ว โดนเผาแน่เจ้ามือนี่
ลุงจิมงานเข้านะป้าบอกต้องเคลียร์นะครับ ต้องเคลียร์ด่วน
สวัสดีค่ะจ้า
ต้องเคลียร์ด่วน
กินข้าว
จี้ปูไหม
ข้าวแจวแจวแจวปลามึงเอาไฟจี้ปูเนี่ย
ไฟจีปู
สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุสารลุงพลนะครับ
หมวก หมวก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 
โอ้
มา
อ้าวไอ้ปูนี่
ฮอน
โอ้ยอีไม่ใช่อีปูแล้วแต่ตัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยวดังไฟก่อนก็ได้ เอาให้เลยให้พ่อจิมนะมาตั้งกล้องละจัดการแล้ว
อืม ไม่ตั้งกล้องเลยอะโอ้จี้ปูไปเนอะ
เราออกกล้องไม่ได้เพราะเรื่องนี้
อ่ะ
เราออกกล้องไม่ได้
ได้
เราได้ได้รถ
เอากล้องได้ให้
ป้าป้ามานี่เลยป้า
ฮะกินด้วยกันนี่แหละไปไหนลงทำไม
ไม่ไม่อันนี้อันนี้แบ่งมาแล้วป้า อันนี้แบ่งไว้ให้ป้ากับลุงแล้ว
ฮะ ไม่เป็นไรลุงยังไม่กินหรอกลุงมันทิ้งเที่ยงบ่าย
เจ้าจะเฝ้ากินที่ล่ะแล้วเจ้ากินรถ
เออฉันถ่ายปูอยู่
กินรถ
โอ้
เจ้าอิ่มก็เซ็ตข่อยแล้วก็ปู
โอ้ยอันนี้อันนี้คว่ำไว้ให้ลุงอันนี้
เลยไม่ยากหรอกกินได้หมดใครกินเยอะแล้วนักหนา
มันได้เลยบอก
ใช้ผ้ามีผ้าปะกูหน่อยดิ
ผ้าผืนสีแดงอะหายไปไหน
เอาแล้วครับ ป้าจัดหนักครับ
ไทยบ้านนอก
อืม
เอาลุงจิม รับสารภาพ
อืม ที่นาแล้วนะคะตรงนี้ก็
ลดโทษกึ่งหนึ่ง
หือ
เครื่อง
อ่าผมขอสารภาพแล้วครับ ป้าป้า
โอ้ไอ้ไปแล้วปิ้งปลาหรือเผาปลาหรืออหย่างนี่จี้ปลา
อ๋อ ปลาตอนแรกย่างปลาพอเอามาอุ่นปั๊บเขาก็เอามาทอด
อ๋อย่างมือใดที่เลยทอด
ย่างเมื่อวาน
อ๋อ
ผ้าคีริ้วไม่มีเหรอ
แล้วมาอุ่น
ไม่ใช่มาเช็ดตรงป้าย
ต่อไปก็จะเป็นการต้มครับ ตอนเย็น
แล้วก็จะเผาตอนเนี้ย
เผาแล้วครับ
เผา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 
ตอนนี้ก็จะเผาแล้ว
แต่ยอมรับสารภาพแล้วลดให้โทษให้กึ่งหนึ่งครับ
ใช่แล้วให้คนหนึ่ง
เก้าเก้า
ลุงลดให้กึ่งหนึ่งแล้ว ลุงรับไปแล้ว
ถุงมือ
ลุงเอาไปแล้ว
ถุงมือพี่นุ่งเอามาที่
อ่ะมาต่อกัน FC ป้าก็จะเปิดประเด็นเรื่อง
อืม
เผา
โอ้
ลุงจิม
ซื้อสีอะไรมาหัวใจอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
สีชมพู
ชมพูแน่ใช่ไหม
แมน
อืมไม่ได้ดูคลิป FC เมนบอกว่า
มีแนวออยวะ
ลุงจิมมาซื้อสีแดงมา
บอชมพูอ่องตอง
ป้าก็ว่าในรูปมันชมพู
ชมพูอ่องตอง
เอาพลาดไป
เฮ้ยรอด
อ้าว
รอลง
เอาลงอาญา
รอ บ่เอา บ่เอาโอ้โห
เอาเจ้า
ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องดวงตาเรื่องอะไรเนี่ย
อยู่กับลุงลุงพิจารณาเรียบร้อยเก็บไปแล้ว
อ่า
อืม
ผู้ใหญ่
สงสัย สงสัยจะไปถ่ายคลิปคนเดียว
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่แกแกรวมหมดแล้วตรงนั้นอ่ะ
อืม
ทั้งตัวองค์ปู่แล้วก็ทั้งศาลา
อืม
เดี๋ยวจ่ายให้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
อันนั้นนะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้ไม่ให้จ่ายเพราะว่าตัวตัวนี้ผมจะบุญคนเดียวเล
ไม่ยอมไม่ยอม
นี่แหละ
นั่น
ย
นั่นไง นั่นไง
นี่แหละไอ้ที่จะโดนเนี่ย
มา
ที่
นี่แหละ
อ่าก็สั่น
จะ
ที่เป็น
เนี่ยแหละ
เอามา
เรื่องนี่ล่ะ
ที่
เนี่ยที่จะโดน
เท่าไหร่นะ
เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
เนี่ยไม่รู้
เก้าร้อยเก้าร้อยป้างั้นจ่ายมาเก้าร้อย
เรื่องนี้เลย ฮะเนี่ยที่จะโดน
ไม่เอา ไม่อุ้ยกางเกงขาดอะ
ผู้ใหญ่อะเขาดูคลิปลุงจิม
อ๋อเขาอยากช่วยใช่ไหม
เขา
เขาเหมา
ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพิ่นน่ะเฮ็ดเบิดซุอย่างน่ะ
เขาเหมาหมด
เหรอ
เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นบ่ให้เพิ่นยุ่งนำ
องค์จำลองอะเพื่อนก็ทำ
มันมันขึ้นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเพื่อนผมคนหนึ่งเขาให้สามร้อยอีกเพื่อนคนหนึ่งให้สองร้อย
ไม่ได้ อันนี้คือ
และก็ร้านผม
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
นี่แหละนี่แหละจะโดน เพราะว่าอะไรสาไม่ถาม
อ๋อ โอ้ผมต้องไปปรึกษาทนายแล้วครับ
ไปได้เลยถ้างั้นน่ะตรงเนี้ย ได้เลย
เก็บของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บของ
ว่าสิบ่ได้กลับบ้านคือข่อยว่า.
ไม่